สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อเข้ามาใหม่หลายชุดเลยนะคะ จะมีล้อใหม่ป้ายแดง isuzu All New ขอบ สิบหก นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง isuzu All New ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ นี่ นี่ ชุดนี้สวยมากๆเลย เส้นสีชัดเจนนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ ปลายปี ยี่สิบสอง ค่ะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ป้ายแดงขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ ปลายปี ยี่สิบสอง นะคะ เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ แล้วก็จะมีใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ กับขอบ ยี่สิบ นะคะ มาให้ดูทั้งหมด สาม ชุดเลย ใครรอใบพัดอยู่นะคะ สวยๆนะคะ มาแล้วนะคะ อ่า เอาตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นล้อใหม่ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ชุดนี้เป็นล้อใหม่ตัวโชว์นะคะ ล้อใหม่ตัวโชว์นะคะ สวยมากๆเลย ห้ารูร้อยนะคะ ใส่กับอาร์ติสนะคะ แล้วก็ โตโยต้าวิท โตโยต้าพีอูด โตโยต้าโพโลนาตูดเป็ดนะคะ ใส่ได้เลยนะคะ เป็นล้อใหม่ตัวโชว์ขอบ สิบเจ็ด ห้ารูร้อยนะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นยางปี สิบแปด ค่ะ ดอกหนาๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่ได้ทั้งล้อใหม่ด้วย สวยใสไร้ริ้วรอยนะคะ นี่ ดอกยางหนาๆนะคะ สวยมากๆเลยชุดนี้นะคะ นี่ มีใครกำลังมองหาอยู่ไหมคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ห้ารูร้อย นี่ใส่ได้หลายรุ่นเลย ใส่อาร์ติสนะคะ ใส่โตโยต้าวิทนะคะ ใส่โตโยต้าพีอูด ใส่โตโยต้าโพโลนาตูดเป็ดได้เลยนะคะ ห้ารูร้อยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ นี่แล้วก็มาดูเป็นใบพัดนะคะ ใบพัดขอบ สิบแปด กับขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่เริ่มจากชุดนี้เลยนะคะ นี่ ชุดนี้เป็นใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ กว้าง เก้าจุดห้า ทั้งชุดนะคะ มาพร้อมยาง Hero อาร์ วัน วัน สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี สิบแปด นะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ พร้อมใช้งานเลย นี่ นี่ทั้งสี่เส้นเลย นี่ ยางหนาๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ อ่าแล้วก็มาเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ขอบ ยี่สิบ ชุดนี้กว้าง เก้าจุดห้า ทั้งชุดเหมือนกันนะคะ นี่ ชุดนี้ก็สวยมากๆเหมือนกันค่ะ มาพร้อมยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ เป็นปี สิบเก้า นะคะ ดอกยางยังหนาๆอยู่เลยนะคะ นี่ หนึ่งนะคะ นี่สอง สาม สี่นะ นี่ ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ จะมีเส้นนี้นะคะ บางกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ แต่ก็ใส่ได้นะคะ นี่ อันนี้ก็ดอกหนาๆสวยๆเลยนะคะ นี่ ชุดนี้เอาไปเลยราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นใบพัดขอบ สิบแปด นะคะ นี่สวยไร้ริ้วรอยเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้กว้างเก้าทั้งชุดนะคะ มาพร้อมยางนิโตะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี สิบแปด นะคะ ดอกหนาๆนะคะ นี่ ยางนิโตะดอกหนาๆนะคะ สวยมากๆเลยชุดนี้นะคะ นี่เอาไปใช้งานได้อีกนานๆเลยสำหรับยางนิโตะนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ล้อสวยยางสวยนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ได้เลยนะคะ สำหรับต่างจังหวัดนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ นี่ขนส่งมาที่หน้าบ้านเราทุกวันเลย สามารถจัดส่งได้เลยนะคะ ทั่วไทยเลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี่สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ค่ะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สอบถามรูปภาพเพิ่มเติม แอดไลน์ได้เลยค่ะ หรือจะเข้าไปในเพจร้านด้านล่างลิงก์ได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลยนะคะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดง isuzu นะคะ ขอบ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ นี่ หรือจะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงรีโวนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ นี่ ล้อใหม่ป้ายแดง Toyota Legender ขอบ ยี่สิบ นะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ หลากหลายชุดเลยนะคะ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยค่ะ นำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ ล้อเดิม ล้อแต่ง ออฟโรดสายลุย ล้อใหม่ป้ายแดง มีให้เลือกหลายชุดหลายแบบเลยค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ ขอให้ค้าขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เดินทางปลอดภัยเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ